เอาพี่คุณยังเบียน โอเค ยังเบียนแล้ว เร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน โอเค
เอาไปไหนนะคะ
เอามานี่ที่ขอนแก่น
ได้ค่ะ เอาไปที่ขอนแก่นใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวให้พี่เฟิร์นเอาไปให้นะคะ
พูดเสียงดังยังไง
เอาไปที่ขอนแก่นค่ะ
เอาพูดเสียงดัง
อะไรนะคะ
เอามาที่ขอนแก่น
เอาไป เอาไปที่ขอนแก่น
เอาไปที่ขอนแก่นค่ะ
ได้ค่ะ หนูอยากได้ไปที่ขอนแก่นโอเค เอาไปไว้ข้างหน้า เดี๋ยวพี่เฟิร์นเอาไปให้นะคะ อ่าหนูปั่นเป็นไหมอ่ะปั่นดูสิ ไปเลย
ไม่ยัง
ปั่นได้เลยคะ โอ๊ย ทำไมต้องส่ายตูดด้วยนะ ทำไมต้องส่ายตูดด้วย เห็นไปดูไก่ให้แม่หน่อย ไปดูไก่ก่อนไปเร็ว
โอเคป่ะ
ปะข้างในมีไก่ไหมดู
ป่ะ ป่ะ
ไปดูไก่ด้วยค่ะ ไปดูไก่ด้วยค่ะ
ตัวก็จริง
ไก่อยู่นี่ค่ะลูก ลูกสาว ไก่อยู่ข้างในนะคะลูก
ไม่มานี่ มานี่ ไปเลย อ้าว เอามาเกิด เอามาเกิดหน่อย เออ ช่วยก็เก็บไปไปไป
ไป
ไปไปไป ไปสิ
โอ้ยลูกฝรั่งหาปั่นที่ปั่นจักรยานยังไม่ ออกมาข้างนอกจะลูก จะปั่นไปทำไมในห้องน้ำ ห้องน้ำเข้าไม่ได้นะคะที่นั้นไม่ใช่ที่ปั่นจักรยานค่ะ ชอบไหมชอบบ้านนอกไหม
ก็ชอบมาก
ชอบมากๆ โอเคค่ะ
ก็ชอบสิ
ก็ชอบสิ ชอบมากๆค่ะ ก็ชอบสิ ชอบมากๆค่ะ
น้องเคยจับไก่
อะไรนะคะ
ไม่จับ
หนูเคยจับไก่หนูชอบตัวไหนคะ อ๋อ เอากี่ตัวเอาตัวไหนเอาตัวไหนตัวไหนตัวไหนสวยเบาๆนะค่อยๆนะคะจับได้ไหม
ไม่ไม่จับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวเขาก็ติบหนู
เดี๋ยวเขาก็ทำหนูเจ็บ นะคะอ่า เดี๋ยวแม่พาหนูมาเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ เสาร์อาทิตย์นี้กลับก่อน
มาม่ากลัวจับไหมมาม่ากลัวถ้ามาม่าจับไหม
ไม่กลัวค่ะลูก หนูว่าหนูจะมาเลี้ยงไก่กับยาย ฮะ ไก่ใครนะ ไก่พี่กุลใช่ป่ะ
ทุกคน
อืม ไหนจับสิจับให้แม่ดูสิจับ
มันไม่มีข้าวให้เขา
ไม่มี
ข้าวเขาอยู่ไหน
อืม
ตุ๊ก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 นี่ที่พี่นกไปเคยเขาเลี้ยง
อืม
นี่เลี้ยงนี่ กินข้าวไหม กินข้าวไหม
พูดเว้าเล้ากับเขาค่ะเขายังสิเรื่องกินข้าวบ่
กินข้าวบ่
เว้าไม่กินข้าวบ่ เอาเว้าอีสานกับเขาไหมลูกกินข้าวบ่
กินข้าวบ่ เขาไม่มีข้าว มีเกียร์แล้ว
บอกเว้าสอนน้องเว้าอีสานเนี่ยเกียร์เขาแล้ว คิดฮอดไก่ ยายนี้พากลับบ้านเนี่ยคิดฮอดไก่อยากไปเลี้ยงอยากเอาเอาอ่าอยากไปเบิ่งไก่ว่าไก่สำบายดีบ่หลานชายก็เลยพาหลาน มาบ้านพามาหาอีแม่นำล่ะค่ะอุ้ยอุ้ย
น่ากลัว
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ตอดเขาไม่ตอด อะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรจะมาขี้แม่ให้หยัง เขาไม่ตอดไปไปไปไก่ไปแล้ว ย่านไก่ ไปแล้วค่ะไปไปกัน
เราก็ไปเร็วกับ
ค่ะไปเร็วค่ะไปไปไปเก็บเอากระเป๋ากลับบ้านแล้วค่ะ
น้ำคิงอย่าไปกิน
น้ำขิงน้ำขิงคือหมาเหรอคะ
ใช่
ดอกไม้อันนี้ดอกไม้นี่หนูรู้จักบ่พี่กุลนี่ดอกอีหยังบอกน้องดู
ดอกดอกผักชีลาว
ดอกผักชีลาวจังไหนบ่แม่นดอกผักชีลาว
ดอก ดอกอย่างก่อนวะ ดอกขึ้นแห่นพระอย่างไปกลับบ้านไหม
ดอกพุดครับผม
ดอกพุดกลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
อืม ไป
ไปมา เอาไป